พออีกแล้วครับเห็ดปวก นี่ครับหัว กำลังอยู่ในดินเลยครับปิ่มๆเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เฮาก็มาเห็นนี่ครับ หัวเห็ดปวก แล้วก็ดินแตกๆครับ มาลุ้นกัน ดินแตกๆจะใช่เห็ดไหมอุ้ย นี่ครับหัวเห็ดอุ้ยเพื่อนครับ หัวงามๆเลยครับเห็ดปวก ดินแตกๆจกเบิ้งรถครับแม่นแท้ๆนะครับโอ้หมดแตกเลยบัดนี้ มีดอกเห็ดปวกดอกนี้นะ งามเลยครับ สิแม่นเห็ดป่ะครับมาเบิ่งนำกัน แต่เก่ากับแม่นแล้วพี่น้อง นั่น เห็ดปวกอีหลีครับ มีจักดอกนะหลายดอกอยู่เด้ มาพี่น้องกินนำกันครับ แข็งมากครับดิน อืม เราไปถึงอันหัวแตกจำ ดอกงามๆครับ เงานี่งามเลยครับพี่น้อง